สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไก่จะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวังค่ะ เป็นวัง เขาเรียกว่าวังนะคะ มีคนนำหน้าไปแล้วสองคน จะเดินตามสะพานนี่แหละ ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวตกสะพานนะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ เดี๋ยวตกสะพานค่ะ จะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ เดี๋ยวข้ามสะพาน สะพานนี้แหละ อันนี้คือร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ ร้านอาหารอร่อย ราคาไม่แพงค่ะ ทุกคน มา มาเที่ยวก็แวะมากินร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ ยายไก่ก็มากินร้านอาหารครัวลุงอันค่ะ ไม่แพงนะคะ กับข้าวสี่อย่างห้าอย่างแค่พันกว่าบาทเอง อร่อยมากๆเลย อร่อยทุกอย่าง มีหลากหลายเมนูค่ะ อร่อยมากๆ มาทีไรก็มาแวะกินร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ อยู่ที่กระซ้าขาวค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ ดูฝั่งนี้ค่ะ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเขาเขาเรียกว่าวังนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าวังค่ะ ไม่ใช่ทะเลนะวัง ไปเดินไป เดินไปกันค่ะ ทุกคนไปดูทะเลกันค่ะ จะเดินไปตามสะพานนี่แหละ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปเที่ยวทะเลกันไป ยายไก่จะพาไปเที่ยวทะเลนะคะ กำลังจะเดินไป ไม่ไกลเท่าไหร่มั้ง กำลังจะไปถึงแล้วค่ะทุกคน กำลังจะไปถึงแล้วนะคะอ่ะ ดูด้านนี้ก่อน น้ำใสใส น้ำใสมากๆเลย อุ้ยถึงแล้ว ถึงทะเลแล้วค่ะทุกคน ถึงทะเลแล้วนะคะ อืม สวยงามเลยทะเล นี่คือทะเลนะคะ ทะเล อันนี้ก็เป็นเลนใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ ป่าชายเลน ด้านนี้ก็เป็นป่าชายเลนค่ะ ถึงทะเลแล้วค่ะ ต้องเดินข้ามสะพานมานะ อยู่ที่ร้านอาหารครัวลุงอันค่ะทุกคน พามารับชม น้ำมันลงเนาะ ถ้าน้ำไม่ลงก็จะสวยอยู่เนาะ นี่น้ำมันลงเนาะ น้ำแห้ง น้ำมันลง อันนี้เขาเรียกทะเลอะไรอ่ะ
ปากอ่าว
ฮะ
ก็เหมือนสมุทรสาครน่ะ
อันนี้ทะเลกระซ้าขาวเหรอ อ๋อ นี่ทะเลกระซ้าขาวค่ะทุกคน นี่ทะเลกระซ้าขาวนะ มองสุดหูสุดตาเลยเนาะ ทะเลกระซ้าขาว
สมัยก่อนเป็นบ้านคนนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ ถ้าน้ำมันไม่ลงนี่สวยเนาะ
สวย
เออ น้ำมันลง
ถ้าน้ำไม่ลงมันก็น้ำมาเต็มมาถึงนี่
น้ำเต็มนี่เลยเนาะ
หน้าน้ำน้ำเกิดน้ำขึ้น
อืม มาถึงเห็นแต่ขี้เลน มาถึงก็เห็นแต่ขี้เลน
ชายหาดเลน
เออ ชายหาดเลนใช่ไหม
ถ้าเป็นทางหัวหินทางเพชรบุรีก็จะเป็นทราย
เออ อันนี้เขาเรียกชายหาดเลนกระซ้าขาวใช่ไหม
เป็นเลน
อ๋อ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำ
ริมเลน
ถ้าน้ำขึ้นก็คงจะสวยเนาะ
ครับ
เสียดายนะ
เนี่ยดูปลานี่ใกล้ปลาตีน
ปลาอะไร
ปลาตีน
ไหน
นี่ไงนู่นน่ะ
อ๋อ มีปลาตีนไหนจะดูปลาตีน อ๋อ นี่ปลาตีน นี่ปลาตีนนะ มันเป็นทางเลย มันเดินเป็นทางอืมอืมอืมกำลังเดินนู่นปลาตีนน่ะ
นู่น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 
มองเห็นไหม เออ ถ้าน้ำลงก็จะมองเห็นปลาตีนนะ ปลานี้เขากินกันได้นะ
น้ำลงเห็นถ้าถ้าน้ำขึ้นจะไม่เห็นอะไร
ไม่กินปลาตีนด้วยเหรอ
เออใช่
เขาเคย ไม่รู้เขาว่ากินได้นะปลาตีนน่ะ
ปลา ปลาตีน
ปลาตีน ปลาตีน
เขาเรียกปลาตีน
กินให้หมดแล้วแต่จะกิน
อืม กินได้เขาบอกกินได้
กินได้นะ
ครับ
กินได้
บอกว่าอร่อยด้วยดิ
เขาว่าอร่อยด้วยนะ อุ้ยถ้าน้ำ ถ้าน้ำขึ้นนี่สวยงามมากเลยนะเนี่ย
เออผมเคยกิน
เออ
ชายเลนกระซ้าขาวเนาะ
เลนป่าชายเลน
ป่าชายเลนกระช้ากระ
มันเป็นทะเล
กระซ้าขาว
ทะเลกระซ้าขาว
ทะเลกระซ้าขาวค่ะทุกคน พามารับชมทะเลกระซ้าขาวค่ะ ดีนะที่มีสะพานข้ามมาให้ชมเนาะ นี่คือสะพานเนาะ สะพาน ก็จะข้ามสะพานนี้แหละ
ตอนก่อนมาก็ไม่มีนะ
อืม เออ ป่าชายเลนกระซ้าขาวค่ะทุกคนสวยงาม ถ้า ถ้าน้ำไม่ลงนี่คือสวยมากเลยนะ นี่ก็เป็นทะเลนะเนี่ย ทะเล นะ นี่ก็เป็นทะเลเนาะ
ทะเลนะ
ทะเล
อืม
ทะเล ทะเลชายเลนกระซ้าขาวเนาะเพิ่งจะเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะลุง
ครับ ถ้าถ้า
ถ้าถ้าไปวัดกำพร้าก็ทะเลเหมือนกัน
ถ้าถ้าวัดกำพร้าก็ทะเลเดียวกันแหละ
อ๋อ วัดกำพร้าเหรอ ทะเลเดียวกันเหรอ
ทะเลเดียวกัน
อ๋อ
สุดหูตา
นี่นี่หนูก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ นี่ครั้งแรกนะที่เห็นเนี่ย
ปากอ่าววัดกำพร้าก็
อันนี้ทะเลกระซ้าขาวเป็นป่าชายเลนเวลาน้ำมันลงเนาะมันก็จะเป็นเลนเนาะ
ไม่มีเรือ ใช่ไม่เป็นปากอ่าว
ที่เขาหาปูหาอะไรกันนะหอยแบบนี้
อืม
สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเนาะ
ดิน ทางนู้นมันมันขุด
ดีเนาะเขามีสะพานให้ข้ามมามารับชมเนาะ
เขาหลอกลึก
อืม
ว่าดีนะเขามีสะพานเนาะให้ข้ามมารับชมเนาะ
เหมือนจะสมัยก่อนบ้านคนอยู่แถวนู้นนะมันหงดู
อืม เป็นทะเลกระซ้าขาว
เดี๋ยวนี้น้ำน้ำหน้าไปกินหมด
คงจะพังลงมา
อืม
ทะเลกระซ้าขาวค่ะทุกคนสวยงามค่ะ
ต่อไปน้ำทะเลจะเยอะกว่า
เรามาเรามาตอนน้ำแห้งเนาะ
น้ำ
ถึงถึงได้ทำเขื่อนไง
อืม
ว่าเรามาตอนน้ำแห้งเนาะ
ทำเขื่อนป้องน้ำป้องน้ำ
อืม
ถ้าน้ำไม่แห้งสวยงามมากนะเนี่ย
สมัยก่อนที่กำพร้าน้ำเวลาน้ำมาทีก็ท่วมชาวบ้านเดือดร้อน
เดี๋ยวนี้ทำแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีเขื่อนก็มีเขื่อนดู
ใช่มีเขื่อน
ถ้าน้ำไม่แห้งสวยงามมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ทำประตูน้ำ
ทะเลกระซ้าขาว
เวลาน้ำขึ้นก็เอา
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเนาะ
ประตูลง
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเวลาคนมาพักผ่อนเนาะนั่งชมทะเลเนาะ
ก็คือในยุงเยอะไหม
ที่นี่ผมไม่รู้นะไม่รู้ไม่ได้อยู่กลางคืน
เนี่ยถ้าเรามาตอนเช้าน้ำคงจะเต็มเนาะ
ผมเคยกินร้านอาหารครัววัฒนาโอ้โหยุงยังกับผีเลย
เยอะอะ
โอ้โหก็เป็นแบบนี้เนี่ย
สวยงามมากค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ
ก็คือแหละยุง
ตรงนู้นก็เป็นร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารครัวลุงอั๋นค่ะ
เราก็ลูกก็มักหวาน
ต้องเดินสะพานข้ามไปนี่เขาทำสะพานให้เดินมาชมทะเลนะคะ ร้านอาหารเขาอร่อยมากนะคะ
บางครั้งไม่หวานนี่เริ่มหวานอีกแล้วคุณเลยหวาน
ที่ตั้งร้านอาหารครัวลุงอั๋นค่ะทุกคน
อืม
เราก็หลบหวาน
โอ้ไม่ไหวหรอกอันนี้ไม่ค่อยหวาน
วันนี้ดีบรรยากาศดีมันไม่ร้อนครับ
บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศดีมากเลย
ถ้าเราร้อนเดินไม่ไหวเหมือนกันแหละ
โอ้เอาเรื่องเหมือนกัน
ถ้าอย่างเมื่อวานนี้เดินไม่ไหว
เสียดายที่มาตอนน้ำทะเลมันลง
วันนี้ใส่ฝนตกหรอกถึงเดินได้
เสียดายมากๆเลยนะ มาตอนน้ำทะเลมันลง
อากาศกำลังน่าเดิน
เสียดาย เลยไม่ได้เห็นน้ำทะเลเลย เห็นแต่ขี้เลน อุ้ยมัน
พวกอะไรตรงนี้นะผมว่า
มันเป็นเลนทั้งหมดเลยนั่นน่ะ ลงไปลึกเลยเนาะ
หัวน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ไป ตอนนี้ก็เดินกลับกันค่ะทุกคน เดินกลับกันค่ะ
ปาดี
เดินกลับกันนะคะ สวยงามมากเลย นี่คือสะพานนะ เขาทำสะพานให้มารับชมทะเล
ไป
ทะเลชายเลนกระซ้าขาวค่ะ
พอแล้ว
สวยงาม สวยงาม
พอแล้ว บรรยายครับ